นี่มาก้านจิ้งหรีดนะครับ
นี่เราเยอะนะขอขอตัวเลย มันหัน จวนไปส่วนเนี้ยดังกูก็บอก กูน่ะมันลุ่มกันนะ
สี่พรานวันนี้มาก้านจิ้งหรีด สุดยอดครับวันนี้อย่าแมนโมแมนติดตามรับชมแล้วนะครับ อ๋อนี่จะดีใส่หน่อยขยาวนะนั่นก็
เก็บถึงขูดแล้วเก็บถึงขูด
ปะโถ ได้
อืม โมสองโ
โชว์กันโอ้เนี่ยนางพรานโอ้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง นี่
เดินลงมา
เล็กงามจะเล็กแต่สวย
เลย
โอเคจ้า โอ้มันมัน กับข้าวพรุ่งนี้เช้านะครับคนหิมดอยมาแล้วครับพี่น้อง นี่โอ้ย
มันบอกกันแล้วบางที
นี่ ตัวง่าย นี่เราจะแทงนะครับวิธีการแทงนะโจะ โจะ โจะ เข้าหูมาครับ โอ้ยใส่แล้วครับแมนแมนนี่โอ้ยพี่น้อง สุดยอดครับ อยู่บ้านหอบ่อึดบ่อยาก จุดนี่เป็นได้พี่น้อง ได้ปะ
เลิศนะ
สำเร็จครับเอามา ได้ปะ ครับ เมียหอนี่แมน โอ้เลย โอ้ เนี่ยภาษาบ้านเฮาเนี่ย วันนี้หากินแกวน นี่ก็
คิงจะมาส่องหินหาดู
ออก นี่เขาจะเลียดอยู่ในหูเนี่ย มันห้องจี้จี้จี้นะ แล้วจัดนะครับแบบนี้นี่แล้วจัด ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ หัวปูดแล้วฮะ ตัวยังไงนะครับ นั้นนั้นครับตรงนี้เจองูนะครับ อันตรายนะครับเด้อกลางคืนนี้ โอ้งู อ่าก็จะมาเอาจิ้งหรีดเจองูก่อนนะครับ อ่ะไปแล้วหอมปลาค่านะครับเนาะต่างคนต่างไป บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นะครับแมนแมนเด้อนี่เหยียบอีกแล้วนี่โอ้ได้ไม่เอาละครับแล้วโอ้ฝีมือเมียล้วนๆนี่ โอ้สุดยอดครับแมนแมนเด้อ แมนแมนบ๊ายบาย นี่กำลังจะใช้ขี้มันออกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ทำเมนูอาหาร น่าจะน้ำพริกจิ้งหรีดนะครับวันนี้ งาน โอเคครับผม